Got me feeling like
สอนตั้งค่ายิงหัวและการวางเป้าต่างๆ แพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด เป็นการสอนแบบปรับ ดี พี ไอ ความเร็วหน้าจอต่างๆ ที่เหมาะกับเครื่องท่านผู้ชมหรือไม่
Phone on mic, tell him make more things on the ball, yeah, you know what's happening.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง mark tv ครับ วันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวนะครับ และการวางเป้าแพทใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวแบบปรับ ดี พี ไอ นะครับ ก็ปรับ ดี พี ไอ รอบนี้แล้วครับ มันจะสอดคล้องกับการปรับการมองรอบต่างๆนะครับ และ scope ต่างๆนะครับ ทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง สองพันห้าร้อย sub ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้าและการยิงหัวนะครับในเกมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมอย่างแรกนะครับ ไปมานะครับทุกคนอยู่ในเกมนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ การตอบสนองนะครับ ก็การมองรอบนะครับ ทุกคนผมปรับ ดี พี ไอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าใครปรับนะครับ ปรับน้อยกว่าผมนะครับ ก็สามารถปรับตามกันได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าปรับลดลงตามใจเลยนะครับ ของผมปรับมองรอบ สี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปกล้องในดอกนะครับ ปรับประมาณ สามสิบ นะครับ ส่วนระบบคูณสองนะครับ ปรับประมาณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน การตั้งค่าพวกนี้นะครับ มันอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมตั้งค่าแบบผมแล้วยิงไม่แม่นหรืออะไรต่างๆนะครับ มันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ไปทุกคนต่อไปนะครับ scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณ ยี่สิบห้า นะครับลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณศูนย์นะครับ ของผมปรับศูนย์นะครับสำหรับ ดี พี ไอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็เหมาะสมสำหรับศูนย์นะครับ มุมมองอิสระนะครับ ทุกคนใครที่ไม่เล่นก็ให้ปรับศูนย์นะครับ ใครที่เล่นให้ปรับ ห้าสิบ เลยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งก็ให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายนะครับ แสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธก็ให้เปิดนะครับ reload นะครับ ก็ให้เปิดนะครับ แล้วก็มีประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับแพทใหม่และแพทเก่านะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวบทวิ่งนะครับ ก็เป็นทั่วไปนะครับ เทคนิคลับก็เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ kill feed ก็เปิดหรือว่าปิดก็ได้นะครับสาระความเสียหายนะครับ ก็ให้แบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนก็ให้เปิดนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับก็ไม่แสดงเลื่อนนะครับ ส่วนมุมมองอิสระนะครับ ให้เปิดตามปกตินะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มนะครับ การตั้งค่าปุ่มของเรานะครับ เป็นปุ่มยิงขวานะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็นี่คือปุ่มสับปืนของเรานะครับ เป็นสับปืนธรรมดานะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ท่านผู้ชมอยากจะปรับตามผมก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือปุ่มสับปืนด่วน แล้วก็ปรับปุ่มนั่ง แล้วก็ไอวอลด้านบนนะครับ นี่ครับ แล้วก็วิ่ง แล้วก็อะไรต่างๆเหมือนเดิมครับ scope อยู่บนนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นปุ่มยิงซ้ายนะครับ ลองดูด้านล่างนะครับ ก็เราเล่นสี่นิ้วนะครับ ก็จะเป็นกระโดดด้านบน แล้วก็ไอวอลอยู่บน ใช้นิ้วชี้ทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ ทุกคน อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายตามที่ผมบอกนะครับ และนี่คือปุ่มกระโดดนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าต่อไปนะครับ การตั้งค่าต่อไปของเรานะครับ เป็นการเก็บของนะครับ ซึ่งแพทใหม่ล่าสุดมันเปลี่ยนแปลงนะครับ การเก็บของของเราสามารถเก็บของเปิดทีเดียวหมดทุกอย่างเลย โดยที่เราแบบว่าสามารถเลือกได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดทั้งหมด โดยที่เราสามารถปรับกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ ของผมไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับ การแสดงผลกราฟิกนะครับ ก็กราฟิกของเรานะครับ ใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ปรับประมาณระดับสูงนะครับ แล้วก็คือใครที่เล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ปรับภาพต่ำไว้นะครับ ทุกคน ส่วนใครที่เล่นภาพสูงได้ก็ให้ปรับสุดหมดเลยก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็นี่นะครับ คือกราฟิกที่เป็นราบรื่นกับมาตรฐานนะครับ นี่คือต่ำสุดนะครับ ให้ปรับเป็น frame rate ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันลื่นไหลในการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้ายิงหัวครับ มานะครับ มาอยู่ในเกมนะครับ สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคน ก็การวางเป้ายิงหัวนะครับ ค่อนข้างใช้สูตรเดิมนะครับ จากแพทที่แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนะครับ ก็การยิงค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ มีปืนใหม่มานะครับ ถ้าใครอยากจะดูรีวิวปืนใหม่ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะครับ อ่า สอนตั้งค่าแพทใหม่นะครับ อ่า ขึ้นรูปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับทุกคนก็ลองยิงดูนะครับ ทุกคน ปั้งอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แบบติดแดงนะครับ อันนี้คือเราจะเอาปืน เอส วี ดี นะครับ แล้วก็ปืนลูกซองนะครับ นี่ครับทุกคน แบบว่าเครื่องผมเนี่ยคือปรับ ดี พี ไอ เก้าร้อยสิบ อยู่นะครับ ปรับมองรอบน้อยๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ลากหัวง่ายกว่าการปรับมองรอบเยอะๆนะครับ บางทีมันยิงเลยหัวนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอส วี ดี ติดหัวไปครับ หลายเม็ดเลยครับทุกคนเมื่อกี้ คือเอาเป้าไว้บนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ เอาเป้าไว้ด้านขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ก็คือมันไม่มีตายตัวนะครับ สำหรับสูตรเรียงหัวนะครับ แค่ทุกคนแบบวางเป้าให้ถูก ลากหัวให้พอดีพอเหมาะนะครับ แล้วก็ลากไม่ต้องแรงเกินไปนะครับ แค่วางเป้าไม่ต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โดนหัวได้เหมือนกันนะครับ สำหรับระยะกลางระยะใกล้ครับ ใช้วิธีคล้ายๆกันนะครับ ทุกคนลองดูตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ลองเอาลูกซองดูนะครับ ลองนะครับ เมื่อกี้ยืนนิ่งนะครับ <laughs> ทุกคนลองลากดูนะครับ ปึ๊บ ลองยิงดูนะครับ อันนี้คือ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หรือซองควงนะครับ คือติดแดงนะครับเมื่อกี้นะครับ คือแค่ลากธรรมดานะครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายลากขึ้นลากลงครับ หรือว่าเอาเป้าไว้ด้านข้างลำตัวนะครับ แล้วก็ลากขึ้นเหมือนตัว J นะครับ เห็นไหมครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ ระยะใกล้ๆเมื่อกี้ก็ติดหัวแดงเถือกได้เหมือนกันนะครับ คือไม่ว่าจะระยะไหนก็สามารถลากได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ระยะใกล้นะครับ แบบชิดตัวเลยนะครับ ก็ให้ลากแรงกว่าปกตินะครับ ส่วนระยะไกลก็ให้ลากเบาลงนะครับ เพื่อให้มันไม่เลยหัวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเลยหัวบางครั้งนะครับ ถ้าทุกคนลากเก่งนะครับ มันจะติดหัวแน่นอนนะครับ แค่ทุกคนฝึกเล่นทุกวันแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ติดหัวง่ายง่ายๆเลยครับ เอส วี ดี นะครับทุกคน ปืนนี้ damage แรงนะครับ เม็ดเดียวหัวแตกแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บลองลากดูนะครับ อ่า ติดหัวง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาแบบแนวพากย์เสียงของผมก็อาจจะพูดดีนะครับ อืม ปกติเป็นคนกวนๆเนาะทุกคน ลองลากดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ โอ้โห ติดแบบ เอฟ วี ดี ติดง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับ สี่เม็ดติดเลยนะครับ ลากง่ายมากเลยครับ ผมบอกเลยนะครับ ศัตรูแบบว่า อ่า ตายเม็ดเดียวแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีหมวกนะครับ ปึ๊บ ลองโดดยิงใหม่นะครับ คือเอาเป้าไว้ใต้เท้าก็ได้นะครับ แต่จะลากยากหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ปรับ ดี พี ไอ จะลากยากนะครับ การปรับ ดี พี ไอ มีส่วนในการทำให้หน้าจอเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับยิ่งเยอะนะครับ จะทำให้เราลากง่ายขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะเร็วสำหรับบางคนนะครับ ซึ่งก็ค่อยๆปรับขึ้นนะครับ จากปรับน้อยๆก็เริ่มเพิ่มขึ้นจนสูงสุดนะครับ แล้วทุกคนจะชินชินกับมันเองนะครับ มันจะชินกับมันเองง่ายๆนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ฝึกกันเล่นบ่อยๆนะครับ ฝึกวางบ่อยๆนะครับ รับรองว่าติดหัวแน่นอนนะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะยิงหัวนะครับ ใครที่ยิงหัวเป็นแล้วก็ลองเอาตั้งค่าผมไปใช้ได้นะครับ มันอาจจะได้ผลได้นะครับ แล้วลองปรับ ดี พี ไอ ตามผมนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็สำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนก็มีประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ระยะใกล้แบบคือแบบติดหัวแดงเถือกเลยนะครับ ทุกคน อืม ก็ให้มองเป้าเป็นศัตรูนะครับ ให้มองเป็นรอบหัวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ว่าจะบนซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ สามารถลากได้หมดทุกมุมนะครับ บริเวณนะครับ มองเป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณนั้นแหละครับทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ใครชอบช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปดูไฮไลท์กันเลยครับทุกคน
A P, you going crazy. I started as a young And I'm paving the way, and I ain't on you nothing, bitch, get out my way. She wanna fuck it, she heard I'm get paid, but I ain't see no hate behind Cartier shades, I ain't riding away. Listen to nobody's how you get paid. Bitch ain't no slave, but I'm keeping that K. Shot down, right round, speeding, smoking on in the state. Yeah, they know that I got it, they see that I'm popping, I'm starting doing numbers. These fake niggas nauseous, stop is my option. Knowing they mad, but they just keep on watching. Ooh, don't get me started today. Eighth in the wood, yeah, and I float in the space, I feel high as a plane. And I'm touching this money, I'm thinking about copping some chains. I feel like we all lost souls, trying to navigate, dodging all potholes. Breaking bread till we all on payroll. Get rich or die trying, yeah, that's the motto. My people said.